ตัวนี้เป็นเฟือง T19 นะครับ หรือ 19 ฟันนะครับ ตัวนี้เป็นเฟือง T32 นะครับ หรือเฟือง 32 ฟันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแกนนะครับ ตัวนี้เป็นแกนนะครับ ติด เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตัวนี้กี่ฟัน 2 4 6 8 10 12 14 16 ตัวนี้เป็น 16 ฟันครับ 16 ฟัน แล้วการสวมก็จะสวมในลักษณะแบบนี้นะครับ สวมในลักษณะแบบนี้ นี่คือลักษณะที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถอดออกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ ให้มันอยู่ทรงในรูปแบบเดิม ทรวดทรงเดิมนะครับ แต่ตัวนี้คงไม่แกะ แค่ทำความสะอาดก็สวมเข้าไปเลยนะครับ มันก็สึก แต่ไม่มีงบนะครับ มีงบแค่ตัวเดิน ตัวเดินมันลั่นนะครับ มันหลุดนะครับ ตัวเดินหลุด เวลาเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยวนะครับ เวลาเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยว เวลาเตะเลี้ยวแล้วไม่เลี้ยว เห็นอาจารย์หลายๆ ท่านใน YouTube บอกว่ามันเป็นเพราะตัวนี้ครับผม นี่เป็นเพราะตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้มันสึกครับผม นี่สึก รู้สึกว่าสึกเยอะเหมือนกัน น่าจะใช่ตัวนี้ ตัวนี้ก็หมดแล้วเนี่ย มันไม่เกาะแล้ว ตัวนี้สึกเยอะมาก ดูในลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้ ฟันตัวนี้ สึกมาก เลี้ยวไม่เดินครับ เลี้ยวไม่ค่อยเดิน รถหนักไม่เดินเลยนะ ลั่น